Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราซื้อจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็ Podcast บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้แล้วว่าการแนะนำตัวเอง บอกข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้น ว่าชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ หรือว่าเกิดปีนักษัตริย์อะไร เดือนนี้นะคะ เรายังอยู่กับเรื่องของการให้ข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติมขึ้นอีกค่ะ เพื่อให้เพื่อนใหม่ของเราได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น เราจะเรียนการทักทาย ถามไถ่ทุกสุขง่ายๆ และคำตอบแบบเบสิกเบสิก พร้อมทั้งแชร์เรื่องกิจกรรมที่ชอบทำในยามว่าง หรือว่างานอดิเรกของเราบอกสัญชาติเราเป็นภาษาจีน พร้อมทั้งบอกอาชีพ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ค่ะ เราจะได้เรียนบทแนะนำตัวเองเพิ่มเติม แล้วก็แนะนำผู้อื่นด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เดือนนี้เราซื้อยังมีอะไรใหม่ๆของช่องเรียนจีนกับหยางเราซื้อมาฝากด้วยค่ะ ลองหาดูนะคะว่ามันคืออะไร เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆแล้วไปสนุกกับบทเรียนระดับต้นเสาร์นี้กันค่ะ ไปกันเลย
คำศัพท์ของเราวันนี้ค่ะ คือคำนี้ค่ะ คุ้นๆอยู่ไหมคะ ก็คือคำว่าเห่านั่นเองนะคะ เราเคยเจอคำนี้มาแล้วตั้งแต่บทที่หนึ่งค่ะ คำนี้นะคะ นอกจากจะออกเสียงว่าเห่าแล้วยังออกเสียงได้อีกแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนคำศัพท์เพิ่มเติมกับเกี่ยวกับคำว่าเห่า แล้วก็ อีกเสียงหนึ่งของคำว่าเห่าด้วยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าความหมายจะแตกต่างกันหรือเปล่า ก่อนอื่นค่ะ ไปดูกันนะคะว่าคำนี้นอกจากจะออกเสียงว่าเห่าแล้ว ยังออกเสียงได้อีกเสียงหนึ่งก็คือคำว่า เห่า เป็นเสียงที่สี่ค่ะ เห่า เห่าหรือว่าเห่าค่ะ เดี๋ยวเราไปสะกดพินอินกันนะคะคำว่า ห่าวนะคะ มีพยัญชนะก็คือเสียงตัว h ค่ะ ออกเสียง h ส่วนสระนะคะ เป็นสระผสมค่ะ มีตัว a กับตัว o นะคะ ออกเสียง r กับ o มาบวกกันค่ะ เอา เอา แบบนี้นะคะ วรรณยุกต์เสียงที่สามวางไว้บนตัว a ค่ะ แล้วมาผันกันนะคะ เฮ เอา เฮา เฮา เหา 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 เป็นเสียงที่สามค่ะ อันนี้เราคุ้นเคยกันดีนะคะ คำว่า ห่าว ที่แปลว่าดีนั่นเองนะคะ มาดูอีกเสียงหนึ่งของคำว่า ห่าวค่ะ พยัญชนะกับสระก็คือตัวเดิมนะคะ คือเสียง h แล้วก็ a แล้วก็ o ค่ะ คือ เอา how เหมือนกัน แต่วรรณยุกต์ค่ะที่แตกต่างนะคะ วรรณยุกต์จะออกเสียงเป็นเสียงที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเราผันกันนะคะ คือ เอา how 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 เป็นอีกเสียงหนึ่งของคำว่า ห่าวค่ะ ห่าว หรือว่า how เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ห่าว หรือว่า how เนี่ย เขียนยังไงกันค่ะ มีทั้งหมดหกขีดค่ะทุกคน มีส่วนทางซ้ายแล้วก็ส่วนทางขวานะคะ ลองสังเกตดูค่ะ ส่วนทางซ้ายก็มีสามขีด ส่วนทางขวาก็มีสามขีดเช่นกันค่ะ ลองดูนะคะ นี่คือเส้นที่หนึ่งค่ะ ลากยาวมาเลยนะคะ เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สามค่ะ สามขีดนะคะ ส่วนทางขวาค่ะ ก็สามขีดนะคะ ดูดีๆค่ะ อ่า อันนี้จัดว่าเป็นเส้นที่สี่ของคำนี้นะคะ เส้นที่ห้า และหกค่ะ ห่าว หรือว่าเห่า ไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกค่ะ เขียนเป็นกันยังไงคะ ลองฝึกเขียนกันดูนะคะ ห่าว หมายถึงดีค่ะ ตอนนี้เราไปดูเชิงสือหรือว่าคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ที่มีคำว่าห่าวค่ะ ไปดูกันค่ะ ไปดูคำศัพท์ในกรณีที่ห่าวออกเสียงเป็นเสียงที่สามก่อนค่ะ คำว่าสวัสดีพอจะจำได้ไหมคะ เราเคยเรียนไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ เราก็ได้เจอแล้วคำนี้ สวัสดีก็คือใช้สรรพนามคำว่าหนีเข้าไปข้างหน้านะคะ อ่านว่าหนีห่าว หนีห่าว จำได้นะคะ เสียงสามมาเจอกับเสียงสาม เราต้องเปลี่ยนเสียงสามตัวแรกออกเสียงเป็นเสียงสองค่ะ กลายเป็นหนี หนีห่าว หนีห่าว หมายถึงสวัสดีค่ะ ดูตัวต่อไปนะคะ ประโยคที่ว่าหนีห่าวมะ มีตัวมะเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นประโยคคำถามค่ะ จำได้นะคะหนีห่าวมะ แปลว่าสบายดีไหม หรือว่าคุณสบายดีไหมนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ ถ้าเราจะตอบคำถามหนีเห่ามา เราบอกว่าเราสบายดีก็จะพูดว่า我很好我很好ฉันสบายดีค่ะ สังเกตนะคะ เราซื้อออกเสียงเหินเป็นเหินเป็นเสียงที่สองค่ะวอตัวนี้นะคะ จะอ่านออกเสียงสองหรือเสียงสามก็ได้ค่ะ ถ้าอ่านออกเสียงสามนะคะ ก็เว้นวรรคนิดนึงแล้วค่อยเหินเห่า แต่ถ้าจะออกเสียงสองก็รวบไปเลยค่ะวอเหินเห่าวอเหินเห่าอย่างนี้ก็ได้นะคะวอเหินเห่าก็หมายถึงฉันสบายดีค่ะ ไปดูคำศัพท์อีกสามคำค่ะ ที่มีคำว่าเห่านะคะ คำนี้ค่ะ เห่าขั้น ขั้นตัวนี้นะคะ เป็นคำกริยาค่ะ เราสามารถเอาเห่ามาบวกกับคำกริยานะคะ คำว่าขั้นหมายถึงดูค่ะ เห่าขั้นตัวนี้นะคะ ไม่ใช่คำกริยาแล้วค่ะ กลายเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ถ้าแปลตามตัวอักษร เห่าแปลว่าดี ขั้นก็คือดู หมายถึงดูดีนั่นเองนะคะ ถ้ากลายเป็นคำคุณศัพท์ก็คือแปลว่าสวยค่ะ หมายถึงสวยนะคะ หรืออะไรที่เห่าขั้นก็คือแบบน่าดูน่ามองอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช้บรรยายคนก็ได้นะคะ ว่าคนเห่าขั้นหรือว่าจะเป็นสิ่งของก็ได้ค่ะ อ่า เสื้อผ้าตัวนี้เหินเห่าขั้นก็คือเสื้อผ้าตัวนี้ดูดีมากหรือว่าสวยมากค่ะ ไปดูเห่าบวกกริยาอีกตัวหนึ่งค่ะ เห่าหวาน หวานตัวนี้ก็เป็นคำกริยานะคะ หมายถึงเล่นหรือว่าเที่ยวเล่นนั่นเองค่ะ เห่าหวานในที่นี้ก็หมายถึง สนุกค่ะ เห่าหวานกลายเป็นคำคุณศัพท์ไปแล้วนะคะ หมายถึงสนุกหรือว่าน่าสนุกค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเห่าเป็นเสียงที่สามค่ะ เห่าหวานหมายถึงสนุกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเห่าบวกกริยาอีกตัวหนึ่งค่ะ คำนี้ค่ะ เห่าชื่อ ชื่อหมายถึงกินนะคะ ลองเดาสิคะ เห่าชื่อน่าจะแปลว่าอะไร เป็นคำคุณศัพท์ที่ขยายความของสิ่งของที่อร่อยนั่นเองค่ะ เห่าชื่อแปลว่าน่ากินน่าอร่อยจังเลยนะคะ เห่าชื่อ อาหารชิ้นนี้น่าอร่อยหรือว่าอร่อยจังเลยเหินเห่าชื่ออร่อยมาก เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูบทสนทนาค่ะ ที่มีคำว่าห่าวกันนะคะ จำสองคนนี้ได้ไหมคะ น้องแว่นนะคะ ก็คือเขาชื่อเสี่ยวหวังค่ะ และอีกคนหนึ่งผู้ชายสูงๆ ก็คือคุณแจ็คนั่นเองค่ะ ไปดูนะคะว่าเสี่ยวหวังกับแจ็คจะพูดอะไรกัน เสี่ยวหวังทักแจ็คก่อนค่ะ你好杰克你好杰克สวัสดีแจ็ค แจ็คก็ตอบมาว่าสวัสดีเสี่ยวหวัง ลองช่วยเราซื้อแต่งนะคะสวัสดีเสี่ยวหวังจะพูดว่ายังไง คำว่าสวัสดีก็คือคำว่าหนีห่าวนั่นเองค่ะตามด้วยชื่อนะคะเสี่ยวหวัง เสี่ยวหวังในที่นี้นะคะไม่ใช่ชื่อของเขาทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจีนนะคะเขามักจะเรียกคนที่เด็กกว่าโดยใช้คำว่าเสี่ยวเอาไว้ข้างหน้าแซ่อย่างคะอย่างเช่นน้องคนนี้เขาจะชื่อหวังเขาก็เลยเรียกเสี่ยวหวัง เพราะว่าเขาเด็กกว่าแจ็คนะคะแจ็คก็เลยเรียกเสี่ยวหวัง ฟังดูแล้วมันก็ค่อนข้างสนิทสนมกันหน่อยนะคะ ทีนี้แจ็คบอกว่า你好เสี่ยวหวังสวัสดีเสี่ยวหวัง พอจะเข้าใจนะคะเดี๋ยวไปดูประโยคต่อไปค่ะ ตอนนี้เสี่ยวหวังคุยกับใครเอ่ยจำได้ไหมคะ หลัวเจ๋อหรือว่าโรสนั่นเองค่ะ เสี่ยวหวังถามหลัวเจ๋อว่า你好吗หลัวเจ๋อ你好吗คุณสบายดีไหมโรส ถ้าโรสจะตอบว่าฉันสบายดีจำได้ไหมคะเมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งเรียนไปค่ะ ก็คือประโยคที่ว่า我很好ฉันสบายดี我แปลว่าฉัน很แปลว่ามาก好ก็คือดีนะคะ我很好ฉันสบายดี อันนี้好เป็นเสียงที่สามค่ะทุกคน ไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะที่มีคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคำว่าเห่าขั้นค่ะเห่าขั้นแปลว่าสวยจำได้นะคะ ดูเห่าขั้นในประโยคค่ะ你的裙子很好看你的ก็คือของคุณนะคะ裙子หมายถึงกระโปรงค่ะ你的裙子ก็คือกระโปรงของคุณ很好看很แปลว่ามากนะคะ好看ก็คือสวยค่ะ你的裙子很好看ช่วยเราสืบแปลสิคะประโยคนี้你的裙子กระโปรงของคุณ很好看สวยมาก เสี่ยวหวังชมกระโปรงของคุณโรสนะคะว่าสวยมาก คุณโรสก็ตอบว่าขอบคุณค่ะจะพูดว่าแบบนี้ค่ะเซี่ยเสี่ย เซี่ยเสี่ย ขอบคุณคำว่าเซี่ยตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นเสียงเบาจะสังเกตว่าไม่มีวรรณยุกต์บุอยู่บนสระเลยนะคะออกเสียงเบาๆค่ะเสี่ย เสี่ยแค่นี้นะคะ เซี่ยเสี่ยก็หมายถึงว่าขอบคุณค่ะ ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้ออ่านบทสนทนานี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เสี่ยวหวังพูดกับโรสว่า你的裙子很好看กระโปรงของคุณสวยมาก โรสตอบว่าเซี่ยเสี่ยขอบคุณค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปที่ใช้คำว่าเห่าชื่อในประโยคค่ะ ประโยคนี้เลยเป้าจื่อเหินเห่าชื่อมีศัพท์เพิ่มเติมมานะคะคำว่าเป้าจื่อเป้าจื่อต้องเป็นของกินแน่ๆนะคะเป้าจื่อก็คืออันนี้ค่ะซาลาเปานั่นเองนะคะเป้าจื่อเหินเห่าชื่อก็คือซาลาเปาอร่อยมากค่ะเห่าชื่อแปลว่าอร่อยจำได้นะคะเหินแปลว่ามากนะคะเป้าจื่อเหินเห่าชื่อซาลาเปาอร่อยมาก ไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะเห่าหวานแปลว่าสนุก เดี๋ยวเราไปดูนะคะอะไรที่เห่าหวานก็คือ游戏很好玩游戏很好玩游戏หมายถึงเกมค่ะทุกคน游戏很好玩ก็คือเกมสนุกมากเลยค่ะ游戏很好玩เกมสนุกมากที่จบไปนะคะก็คือเป็นคำศัพท์แล้วก็ตัวอย่างประโยคในกรณีที่ใช้เห่าออกเสียงเป็นเสียงที่สามค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ในกรณีที่เห่าออกเสียงเป็นเสียงที่สี่ค่ะก็คือคำว่าเห่านั่นเองนะคะเห่าไปดูกันนะคะว่าเห่ากับเห่าความหมายจะแตกต่างกันยังไงบ้างคำแรกค่ะคำนี้อ่านว่าเฮ่าเฉียเฉียก็คือคำกริยานะคะแปลว่าเรียนรู้ค่ะเฮ่าเฉียก็หมายถึงคนที่ชอบเรียนรู้ค่ะจะเห็นว่าคำว่าเห่าตัวนี้นะคะเมื่อออกเสียงเป็นเสียงที่สี่แล้วก็จะแปลว่าชอบนะคะชอบทำอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะจะอ่านว่าเฮ่าเฉียเฮ่าเฉียคำศัพท์นี้หมายถึงชอบเรียนรู้ค่ะเฮ่าเฉียเดี๋ยวเราไปดูเฮ่าบวกกริยาอีกตัวหนึ่งค่ะเฮ่าชื่อเฮ่าชื่อก็หมายถึงคนที่ชอบชื่อแปลว่ากินใช่ไหมคะจำได้สักครู่นี้เราเจอตัวนี้ไปแล้วเฮ่าชื่อจะหมายถึงว่าคนที่ชอบกินนั่นเองหรือจะชอบดื่มก็ได้นะคะเฮ่าชื่อชอบกินหรือชอบดื่มค่ะถ้าเราอ่านเห่าตัวนี้นะคะเป็นเสียงที่สามเห่าชื่อเมื่อสักครู่แปลว่าอะไรจำได้ไหมคะอ่าหมายถึงว่าอร่อยนั่นเองค่ะเห่าชื่อหมายถึงอร่อยแต่ถ้าเราซื้อพูดเป็นเสียงสี่ความหมายก็จะเปลี่ยนไปเลยเห่าชื่อหมายถึงคนที่ชอบกินหรือว่าชอบดื่มค่ะคนที่ enjoy eating นั่นเองนะคะเห่าชื่อชอบกินหรือว่าดื่ม ไปดูคำว่า เฮาอีกตัวหนึ่งนะคะคำนี้ไม่ได้บวกกับกริยาแล้วค่ะคำนี้เป็นคำนามค่ะคำว่าอ้ายเฮาอ้ายเฮาถ้าเราจำได้นะคะคำว่าอ้ายแปลว่ารักใช่ไหมคะเห่าหมายถึงดีอ้ายเฮาทั้งคำนี้นะคะไม่เกี่ยวกับรักหรือดีเลยค่ะอ้ายเฮาเป็นคำนามค่ะหมายถึงงานอดิเรกค่ะอ้ายเฮางานอดิเรกค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคของการใช้คำศัพท์เหล่านี้กันค่ะตัวอย่างแรกค่ะ弟弟很好学弟弟很好学好学ก็คือเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ใช่ไหมคะ弟弟ก็คือน้องชายค่ะเรารู้จักคำนี้แล้วนะคะ弟弟很好学ก็หมายถึงน้องชายชอบเรียนรู้มากนั่นเองค่ะ弟弟很好学น้องชายชอบเรียนรู้好学ในที่นี้นะคะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้หรือกระตือรือร้นในการเรียนรู้ค่ะไม่ต้องเป็นการเรียนในห้องเรียนก็ได้นะคะเป็นความสนใจทั่วๆไปที่ชอบศึกษาค้นคว้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ弟弟很好学น้องชายกระตือรือร้นในการเรียนรู้หรือว่าชอบเรียนรู้ค่ะ妹妹是一个很好吃的人。妹妹是一个很好吃的人ต้องออกเสียงเฮาตัวนี้เป็นเสียงที่สี่ชัดๆนะคะเพราะถ้าออกเป็นเสียงสามเนี่ยความหมายจะขำเลยค่ะเดี๋ยวไปดูความหมายประโยคนี้กันก่อนนะคะไม่ไม่ก็คือน้องสาวค่ะชื่อตัวนี้หมายถึงคือนะคะอีเกอร์เกอร์ตัวนี้เป็นคำลักษณะนามของคนค่ะเป็นคนที่ทำไมคะเหินเฮาชื่อก็คือเป็นคนที่ชอบกินนะคะเป็นคนที่อร่อยมากในการกินนะคะชอบกินนู้นกินนี้ไปเรื่อยนะคะเหยินก็หมายถึงคนค่ะทั้งประโยคนี้นะคะ妹妹是一个很好吃的人ก็หมายถึงน้องสาวเป็นคนที่ชอบกินค่ะแต่ถ้าเราซื้อออกเสียงเห่าตัวนี้นะคะเป็นเสียงเห่าออกเสียงผิดนิดเดียวเองค่ะความหมายก็จะหมายถึงน้องสาวเป็นคนที่น่าอร่อยค่ะ好吃的人คนที่น่าอร่อยคงไม่ดีแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นออกเสียงให้ชัดๆค่ะ好吃หมายถึงชอบกินค่ะ妹妹是一个很好吃的人น้องสาวเป็นคนชอบกินไปดูประโยคสุดท้ายกันค่ะ你的爱好是什么你的爱好是什么爱好เมื่อสักครู่เราเรียนไปแล้วก็คืองานอดิเรกนะคะ你的ก็แปลว่าของคุณ你的爱好งานอดิเรกของคุณชื่อหมายถึงคือค่ะ什么เป็นคำแสดงคำถามหมายถึงอะไรนะคะ你的爱好是什么งานอดิเรกของคุณคืออะไรนั่นเองค่ะ你的爱好是什么งานอดิเรกของคุณคืออะไร จบแล้วนะคะ ตัวอย่างประโยคแล้วก็คำศัพท์ของคำว่าเห่าที่ออกเสียงเห่าแล้วก็เห่า เดี๋ยวเราไปทบทวนและฝึกอ่านกันนะคะ 好好好好好好生词คำศัพท์คำแรก你好你好你好สวัสดีสอง你好吗你好吗你好吗คุณสบายดีไหม我很好我很好我很好ฉันสบายดีต่อที่คำที่สี่ค่ะ好看好看好看สวย好吃好吃好吃อร่อย好玩好玩好玩สนุกอันนี้เป็นคำศัพท์ที่ห่าวออกเสียงสามนะคะ
ไปฝึกอ่านเซิ่งฉือหรือว่าคำศัพท์ต่อค่ะ เจ็ด 好学好学好学ชอบเรียนรู้ แปด 好吃好吃好吃ชอบกินชอบดื่ม
เก้าอ้ายห่าวอ้ายห่าวอ้ายห่าวงานอดิเรกอันนี้ห่าวออกเสียงสี่ค่ะห่าวห่าวศัพท์ใหม่เพิ่มเติมที่วันนี้เราเรียนไปนะคะมีคำว่าฉินจื่อฉินจื่อหมายถึงกระโปรงค่ะส่วนคำว่าเกมนะคะจำได้ไหมคะโหยวซี่โหยวซี่เกมต่อไปค่ะคำว่าเป้าจื่อเป้าจื่อก็คือซาลาเปานั่นเองค่ะเป้าจื่อซาลาเปาและศัพท์ใหม่คำสุดท้ายเพิ่มเติมที่เรารู้จักกันในวันนี้นะคะคำว่าเซี่ยเสี่ยเซี่ยเสี่ยหมายถึงขอบคุณค่ะเซี่ยเสี่ย
好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。